นางสาวกิตติธัญญาวาจาดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอวารินชำราบอำเภอนาเยียค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันได้รับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกดิฉันได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในอำเภอวารินชำราบจากท่านนายกอุทิศประดิษฐ์ศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองกินเพน คุณพ่อสุพิษหมายดีและ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลหนองกินเพนค่ะเรื่องของการ ขอสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะช่วงระหว่างบ้านหนองกินเพนหมู่แปดตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบ เชื่อมกับบ้านตาลตะโนนตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเรื่องที่สองค่ะท่านประธานดิฉันได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ความเดือดร้อนนะคะของพี่น้องประชาชนในอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเรื่องนี้ดิฉันได้รับแจ้งนะคะจากท่านนายกนันบุญยิ่งนายกเทศมนตรีตำบลนาจานอำเภอนาเยียและท่านกำนันทองหล่อนะคะบุราไกกำนันตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียค่ะเรื่องของสะพานข้ามลำโดมช่วงระหว่างบ้านหินลาดตำบลนาเยียเชื่อมกับบ้านนาจานตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีดิฉันได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความเดือดร้อนนี้นะคะส่งผ่านไปยังท่านประธานและท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมขอให้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนของอำเภอนาเยียและอำเภอวารินชำราบและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความเดือดร้อนนี้จะได้รับการแก้ไขในเวลาอันรวดเร็วนี้ค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ